สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ 365 Day ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเสาวรสนั่นเอง คงจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าหน้าตาของเสาวรสนั้นเป็นยังไงบ้าง เริ่มแรกเลยนะคะ เสาวรสหรือกระทกรกฝรั่งนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ กระทกรกสีดา กระทกรกยักษ์ โอ้โห มีหลายชื่อมากค่ะ ซึ่งกระทกรกเนี่ยนะคะ เป็นไม้เถาเลื้อย อย่างในภาพที่เห็นเลยนะคะ เห็นไหม เขาจะเป็นเถา แล้วก็จะเลื้อยไปทั่วเลยนะคะ ถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้ค่ะ ส่วนผลของเขานะคะ ก็จะเป็นผลรูป วงกลม กลมๆแบบนี้นะคะ ผลอ่อนก็จะมีสีเขียว เนื้อของเขาผิวของเขานี่ก็จะมันๆเรียบๆนะ เมื่อสุกเนี่ยก็จะมีหลากหลายสีก็แล้วแต่พันธุ์นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 พันธุ์ด้วยกันค่ะ ที่ปลูกที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะมีสีม่วง สีเหลือง สีส้ม ก็ มันขึ้นอยู่กับ 3 สายพันธุ์ว่าเราจะ ปลูกสายพันธุ์อะไรออกมาเป็นสีอะไรนั่นเองค่ะ ส่วนของเราในตัวอย่างนะคะ จะเป็นพันธุ์สีม่วงค่ะ แต่ยังไม่สุกเลย อันนี้เพิ่งจะมีลูกนะคะ ผลแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ กำลังตามมาอีกเยอะเลย อันนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันก่อนเนาะ เราจะบอกว่าประโยชน์ของเสาวรสเนี่ยจะอุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะ อยู่หลายชนิดด้วยกัน อย่างเช่น วิตามินซี วิตามิน A วิตามิน B2 B3 กรดโฟลิก ธาตุแคลเซียม ธาตุเหล็ก ธาตุแมกนีเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ธาตุสังกะสี และก็คาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ จะมีใยอาหารในปริมาณที่สูงด้วย โอ้โห จะบอกว่าประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่แน่ๆคือนิยมนำมารับประทานเป็นผลไม้สดนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ จริงๆแล้วประโยชน์ของเขาเนี่ยมีทั้งหมด 36 ข้อด้วยกัน โอ้โห ถือว่าเยอะมาก แค่กินแค่ทานแค่ผลเดียวเท่านั้นเนาะ ประโยชน์เยอะแยะมากมาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเสาวรสของเราสุกก่อนเนาะ เราจะมาแกะแบบสดๆให้ชมกันเลย แล้วก็มาบอกประโยชน์ทั้งหมด 36 ข้อ มาฟังกันแล้วทุกคนจะต้องไม่พลาดที่จะหามาทานแน่นอนค่ะ